เราไปปลุกพี่บริ๊งค์กัน พี่บริ๊งค์ชอบปลุกน้องดีนะ วันนี้เราจะให้น้องปลุกพี่บ้าง พี่บริ๊งค์นอนนานแล้วนะ เดี๋ยวกลางคืนไม่หลับไม่นอน เราจะเอาตัวนี้ไปปลุกพี่บริ๊งค์นะคะ นั้น มาตัน จัดการปลุกพี่บริ๊งค์เร็ว ปลุกพี่บริ๊งค์เลย ปลุกพี่บริ๊งค์เลย ปลุกพี่บริ๊งค์ เอ๊ะ ปลุกพี่บริ๊งค์ พี่บริ๊งค์ชอบหลับตากระต่าย หลับแบบลืมตานิดนึง อันนี้หลับหรือตื่น หรือพี่บริ๊งค์จะทำยังไง น้องอยู่ข้างๆ กันแน่ ปัตตัน ทำผมรอๆกัน ปลุกพี่บริ๊งค์ลูก พี่บริ๊งค์เนี่ย พี่บริ๊งค์เนี่ย เนี่ย พี่บริ๊งค์ยังจับมือน้องนะคะ นอนก็ยังจับ โอ้โห เอาไปหอม พี่บริ๊งค์ไม่งอแงเลย เอาทับพ่อแล้ว สรุป ไม่ตื่น พี่บริ๊งค์ไม่ตื่น นะ ทำไงดีอะ
เฮ้ยกี่โมงอะ
นี่ตื่นแทน
กี่โมงแล้วอะ
บ่าย 2:30เนอะ นะ ปลุกพ่อตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ สะดุ้งตื่นบ่าย 2 โมงกว่า รีบเลยค่ะ คุณพ่อค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะ จะ 3 โมงแล้วค่ะ แต่แดน ลุกค่ะ อาบน้ำนะคะ บอสตันปลุกพ่อสำเร็จด้วย <laughs> พี่บิงดึงหูพ่อไว้ ตื่นได้แล้วทุกคนนอนกันนานมากเลยอ่ะ เดี๋ยวกลางคืนนะเด็กไม่นอน ทำน้องดีๆเดี๋ยวน้องเจ็บลูก พ่อ <laughs> หอมน้องด้วยหอมน้องด้วย ทุกบอสทำหน้า นั่นขี้รำคาญ นิสัยลูกกับพ่อเหมือนกันตื่นมาจะต้อง แคะขี้มูก เดี๋ยวพี่บิงก็ชอบแคะขี้มูกทั้งตอนนอนแล้วก็ตอนตื่นเลยอะ ทำไมชอบแคะกันแบบคือแคะเหมือนกันมากๆเลยอะ ฮะรูจมูกมันบานนะลูกนะ อึไปแล้วบอสตันอึไปแล้วพี่บิงเล่นกับน้องหน่อยลูก